เหมียวเหมียวเดินตามมาทำไมกันเนี่ยฮะ เที่ยวชมสวนเหรอ เที่ยวชมสวนกันโอ้มาเยอะแยะเลย เหมียวเหมียวมากันเยอะแยะเลยไปเร็ว น้ำค้างเปียกนะ น้ำค้างเปียก <laughs> น้ำค้างเปียกเปียกคนมาแล้วเร็วเปียกคนมาแล้ว เด็กเล็กเด็กน้อย เด็กเด็กเล็กเด็กน้อยตามมานี่ใครทัพทวี ทัพทวีกับพรทองแดง ไปเร็วเข้ามาเร็วไป กลับแล้วกลับแล้ว หลวงปู่มาดูนี่แป๊บเดียว หลวงปู่มาดูเมียวแป๊บเดียวตามมากันเต็มเลย ตามมาเลยไปเร็วไปเร็ว ศรีสุดาศรีสุดาใครอยู่นั้นอีก ใครอยู่ในป่าตะไคร้เอาเหมียว ทองขาว เออทองเล็กทองเล็กโอ้ใครนะน้องทอง ทองหางบนมาด้วยบุญบุญ บุญชอบ บุญทรง บุญ นำโชค เพชรดำน้อย จินตลา สำริดก็มาสำริดโอ้สำริดก็มา ทองขาวเงินขาว บุญทอง บุญทองบุญนำชัย บุญชู เอามากันหมดเลย วิ่งเล่นกันใหญ่ หลวงปู่มาเดินดูสวนตรงนี้ครับสวนมะเขือ สวนมะเขือสวนตะไคร้สวน มะนาว ปลูกไว้ตรงนี้ มะรุม มะเขือพวง หลากหลาย หลากหลายหลายพืชหลายพันธุ์ ปลูกไว้ แจกจ่ายคณะญาติโยมที่มา ไหว้พระทำบุญก็จะได้รับของพวกนี้ติดมือไปเป็น เสบียงอาหารในโอกาสต่อไป ต้นดอกต้นดอกดอกไม้ดอกบัวบกบัวน้ำ ผักบุ้งบกผักบุ้งน้ำ ปลูกไว้อันนู้นก็มีสวนดอกแคดอกแคกำลังออกดอกเยอะ เจ้าแมวเหมียว หลวงปู่เดินไปไหนก็ไปด้วยกันเลยเหรอ ตามกันไปทุกที่ <laughs> เด็กเล็กเด็กน้อยตามหลวงปู่ไปทุกที่ สนุกสุขดีกันใช่ไหมครับโอ้มากันเยอะแยะเลย มากันเยอะแยะเลย มาเข้ามาวัดแล้วเข้าวัดแล้วเร็ว เข้ามาวัดกันแล้วครับ โอ้บุญเรือง น้อง น้องสำริด จิริทัศวีน้องทองน้อยหางมน มาแล้วครับไป กลับแล้วครับเมียเมียกลับแล้วครับ บุญหลายก็มาบุญหลายก็อ้อนบุญหลายเลี้ยงลูกเก่งบุญหลาย พรทองแดง พรทองแดง บุญหลาย หลายขี้อ้อนหลวงปู่ละบุญหลายอ้อนหลวงปู่ลูกเล็ก เด็กแดง อ่าน้องทอง ทองอ่อน ทองอ่อนอยู่ตรงนี้ครับ เอามาเข้ามาเข้ามา <laughs> เร็วๆวิ่งกวัดกวัดกวัดกันโอ้ตัวเล็กวิ่งเร็ว มาแล้วครับกลับวัดแล้วครับ กลับเข้ามาวัดแล้วครับ โอ้วิ่งมาเร็วๆวิ่งมาเร็วๆ วิ่งมาเร็วๆกลับบ้านแล้วค่ะ อ้าวกลับเข้ามาแล้วกลับมาแล้วกลับเข้าวัดแล้วครับข้างนอก ข้างนอกอันตรายครับเดี๋ยวรถมาเหยียบนะครับมาเข้าในวัดแล้ว <laughs> วิ่งอ่ะ วิ่งกันเข้ามาแล้ว เอาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมายังเร็วเลยครับยังเร็วเลย อ่ากลับเข้ามาแล้ว มาพร้อมกันแล้วยังมาหมดหรือยังครับมาหมดหรือยัง เช็คก่อนเช็คก่อนใครหลงอยู่ในป่า <laughs> เข้ามาหมดแล้วนะอ่าใครปีนต้นไม้เล่นต่อละ ปีนต้นไม้เล่นกันแล้วครับก็ขอนำ ภาพ อันน่ารักน่ารักของน้องๆเหมียว วันนี้ได้เดินเที่ยวกับหลวงปู่ ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันขอ อำนวยพรให้ทุกท่านที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป เพื่อชีวิตของน้องๆแมว ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม มีทั้งสามช่องนะครับสามช่องคือช่องปอสิทธิวรวงศ์ช่องหลวงปู่สอนศิลป์และ อีกช่องหนึ่งคือแอลเหนือกันเจ้า หลวงปู่ทำขึ้นมาเพื่อชีวิตของน้องๆเหมียว ก็จะได้มีที่อยู่ที่กินมีอาหารกินมียารักษาโรค เพื่อชีวิตของสัตว์โลกร่วมกันกับเรา ขออำนวยพรให้ความสุขทั้งหลายเหล่านี้จง มีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่านด้วยเทอญสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง